พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ย้อนไปสัก20 กว่าปีที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี มีพระหลวงปู่รูปหนึ่งเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน ท่านมีนามว่า หลวงปู่คำคะนิง แห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่คำคะนิงนั้น ท่านเป็นพระที่ไม่เหมือนใคร กล่าวคือ ท่านเคยผ่านการเป็นฤาษีชีไพรมาก่อนถึง15 ปี ก่อนที่จะบวชเป็นพระ เมื่อบวชเป็นพระแล้ว ก็มักแสวงหาธรรมอันแปลกๆ ด้วยการธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรนั่นเอง และแล้วครั้งหนึ่งที่เมืองเชียงตุง หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้พาคณะศิษย์ท่องธุดงค์ในเขตป่าของเมืองแห่งนี้ และได้มาปะทะหน้ากับชีปะขาวคำคะนิง หลวงพ่อปานเห็นสารรูปของคนผู้นี้แล้ว ถึงกับตะลึงเลยทีเดียว เพราะตอนนั้นหลวงปู่คำคะนิงมีผมยาวถึงเอว หนวดเคราลุงลัง ห่มผ้าขาดวิ่น มองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร หลวงพ่อปานท่านได้กล่าวขึ้นลอยๆว่า เออนี่ พระหรือคนเนี่ย หลวงปู่คำคะนิงในเพศชีปะขาวได้ยิน เกิดอยากลองภูมิกับหลวงพ่อปานดู จึงถามกลับไปว่า ไอ้พระนั่นมันอยู่ที่ไหนล่ะ ก็เห็นผมยาว เสื้อผ้าขาดวิ่น มองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร แล้วใครเขาจะรู้ล่ะ ว่าพระหรือคน หลวงพ่อปานโต้กลับ หลวงปู่คำคะนิงตั้งคำถามใหม่ พระมันอยู่ที่ผมหรือไง ไม่ใช่ พระมันอยู่ที่นุ่งผ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ อ้าว แล้วพระมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ หลวงปู่คำคะนิงใช้คำถามจี้ หลวงพ่อปานตอบฉับพลันทันที พระน่ะอยู่ที่ใจสะอาด หลวงปู่คำคะนิงยิ้มเยาะก่อนบอกออกไป แล้วมาถามทำไมว่าพระหรือคน เห็นผมยาวลุงลัง ใครจะไปรู้ล่ะว่าพระหรือคนกันแน่ หลวงพ่อปานก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พระบ้านพระเมือง พระกินข้าวชาวบ้านแบบนี้อวดดี เห็นทีต้องเห็นดีกัน หลวงปู่คำคะนิงกล่าวเสร็จ ก็คว้าหวายยาวร่วมวาเห็นจะได้ ขว้างไปเบื้องหน้าหลวงพ่อปาน จากหวายมันก็กลายเป็นงูใหญ่ ท่าทางดุร้ายเตรียมฉกกัด หลวงพ่อปานเห็นเช่นนั้น ท่านก็ทำจิตเป็นสมาธิ แล้วหยิบใบไม้ขว้างขึ้นสู่อากาศ กลายเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ โฉบเฉี่ยวเอางูขึ้นไปสะบัด ฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนอากาศอยู่พักใหญ่ ในที่สุด งูก็พลัดตกลงดินกลายเป็นช้างตัวมหึมากำลังตกมัน ส่วนนกอินทรีก็ถลาลงสู่พื้นดิน กลายเป็นเสือโคร่งใหญ่ มีความดุร้ายไม่แพ้กัน สัตว์ทั้งสองชนิดนี้เข้าโลมรันพันตูจนฝุ่นคุ้งไปหมด แล้วจู่ๆสัตว์ทั้งสองกลับสลายหายไป ฝ่ายหนึ่งกลายเป็นลูกไฟเข้าเผาผลาญ ในขณะที่อีกฝ่ายกลายเป็นพายุฝนเข้าแก้ทางกัน ทั้งหลวงพ่อปานและชีปะขาวคำคะนิง ต่างหัวเราะด้วยความชอบใจในอภิญญาของกันและกัน ต่างฝ่ายต่างชมกัน และถ่อมตนใส่กัน แต่ศิษย์ของหลวงพ่อปานที่ร่วมธุดงค์มาด้วย รู้ดีว่าท่านทั้งสองต่างก็มีอภิญญาด้วยกันทั้งคู่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่